ว่าที่แบบลือลั่นสนั่นมากตอนนี้ต้อง
ใช่
ขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะ
อิงล็อต อิงฟ้าชาล็อตมาก
อืม
ๆ จริง ๆ ค่ะ เพราะว่า Club Friday The Series ของเราเรื่องนี้
ค่ะ
LoveBullyรักให้ร้าย ติดเทรนด์
อื้อฮือ
ยอดแบบ2 ล้าน 3 ล้านเลยโอ้โหแบบ
หลายประเทศ
ใช่ค่ะ แล้วในเวียดนามก็ติดอันดับหนึ่งต่างๆ
ค่ะ
ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย ต้องบอกว่า เออพอดีจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ค่อนข้างเหมาะสมมาก
ค่ะ
ๆกับเรื่องนี้นะคะ
ใช่
เพราะว่าการต่อสู้ของชาว
ค่ะ
LGBTQ+ ทั้งหลายก็ประสบความสำเร็จแล้วต้องแสดงความยินดีด้วยกับทุกคนด้วยแหละเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
บังเอิญตรงโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
Love Bully ก็มาตรงกับจังหวะตรงนี้พอดี ก็น่าจะเป็นเรื่องดีๆนะที่พวกเราได้happy
ค่ะ
กันแหละตอนนี้เนาะในบรรดาชีวิตมากมายที่มีความ
นะ อันยากไปหมด
วุ่นวายยากเย็นไปหมดค่ะ
ค่ะสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วนะคะ และ Love Bully เป็นหนึ่งในเรื่องนั้นที่ยังสะท้อนความ ไม่ยอมรับของคนในครอบครัว
อืม
นะคะ แต่ไม่รู้สิวันนี้ถ้าเรายอมรับความต่างของเพศใดเพศใดได้ เราก็ต้องยอมรับความต่างของความคิดด้วยเช่นกัน
วันนี้มีคลิปอันหนึ่งพี่อ้อยชอบมาก
ค่ะ
เป็นคลิปที่ชาลอตเขาโดนแม่ว่า
ค่ะค่ะ
อยากจะรู้จังเลยว่าแบบผู้หญิงกับผู้หญิงมันรักกันได้ไง
อืม
เขาก็ตอบบอกว่า ก็เหมือนกับที่ผู้ชายกับผู้หญิงรักกันนั่นแหละ
กับรักกันใช่ค่ะ
แล้วแม่บอกว่าเอาแล้วมันจะรอดหรือความรักแบบนี้
ค่ะ
เขาก็เลยย้อนแบบว่าแล้วแม่กับพ่อทำไมไม่รอด
เออนั่นสินะคะชายจริงหญิงแท้ตั้งหลายคนที่โทรเข้ามาใน Club Friday ไม่อยู่ที่เพศค่ะอยู่ที่คุณไปรักกับใครนะคะติดตามได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
นี่คือ Club Friday The Series ที่ซีซั่นนี้ตั้งใจจะเอาเรื่องของความรักที่ไม่ใช่ความรักแค่คนสองคน แต่ความรักที่เป็นปัญหาสังคม
ค่ะ ก็เป็น Hot Love Issue นะคะ
มาคุยกัน ค่ะ